จบปัญหาลูกเถียงด้วย สาม ประโยคที่เราคิดไม่ถึงค่ะ เถียงยังไงก็ไม่ชนะสักทีทำไมลูกดื้อแบบนี้ที่เถียงลูกไม่ชนะ เราอาจจะยังเถียงไม่ถูกวิธีค่ะ หลายครั้งที่เราเถียงลูกแล้วเราแพ้เอง ทั้งโมโหจัดแถมลูกก็ยังไม่ฟังเราอีก เพราะเราดันเถียงด้วยความกลัวและโมโห ว่าเรากำลังจะเสียอำนาจการปกครอง วันนี้หมอเลยมามอบสามประโยคเด็ดให้เราเถียงเหมือนไม่เถียง คุยกับลูกแบบไม่ต้องนอยกลัวเสียอำนาจแบบนี้ค่ะ ข้อแรกหยุดพูดกับลูกว่าอย่ามาพูดกับแม่แบบนี้นะ เพราะการพูดแบบนี้เหมือนการส่งอำนาจไปให้ลูกคุมเกม ลองเปลี่ยนเป็นการพูดนิ่งๆว่าแม่จะไม่คุยด้วย ถ้าเราใช้คำพูดไม่ดีแบบนี้นะ เป็นการบอกว่าอำนาจอยู่ที่แม่ หนูพูดแบบนี้แม่จะไม่คุยด้วย ข้อที่สองเลิกพูดว่านี่แม่ยังพูดไม่จบ อย่ามาพูดขัดแม่แบบนี้นะ พอลูกฟังแล้วก็ไม่อยากทำตาม ลองเปลี่ยนมาพูดว่าแม่จะฟังไม่รู้เรื่องนะ ถ้าพูดขัดจังหวะกันจะทำให้ลูกเห็นภาพชัด ว่าถ้าอยากให้แม่ฟังต้องรอให้แม่พูดจบก่อน ข้อที่สามอย่าเถียงกลับว่านี่แม่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ เวลาที่เถียงกันหนักๆแล้วลูกพูดโทษเราต่างๆ นานา แทนที่จะพยายามเถียงว่าแม่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ แม่พูดแบบนี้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 ต่างหากลองถามกลับอย่างใจเย็นค่ะ ว่าหนูได้ยินแม่พูดว่ายังไงนะคะคำถามนี้ลูกจะได้คิดทบทวน และเล่าอย่างตั้งใจ ไม่เอาแต่พูดมั่วๆ แถมเรายังได้ฟังสวยๆเป็นผู้คุมเกมด้วยค่ะ การเถียงกับลูกไม่จำเป็นต้องเอาแต่สู้กลับ แค่เราตั้งขอบเขตของเราให้ชัดและคุยกันอย่างให้เกียรติก็ได้ผลค่ะ